มา เฮ้ย มาว่ะ มาว่ะคุณผู้ชม1โทเค็นครับ เก็บแค่3นะ เก็บแค่3โทเค็นครับ ลุยครับ มาไง โทเค็นสุดท้ายคุณผู้ชมเพจซุปเปอร์ไก่ Shop ขายไอดีรับซื้อขายรหัส Free Fire และ ROV ราคาเริ่มต้น 100 บาท ซื้อรหัสไม่อั้นมีแบบไหนเรารับหมด มีเว็บไซต์ด้วยกดซื้อรหัสได้รับทันที ระบบจะส่งรหัสให้อัตโนมัติ ไม่ต้องรอใครมาตอบสะดวกสุดๆ เพจจริงต้องมีผู้ติดตาม 100,000 ขึ้นไประวังเพจปลอมกันด้วยนะครับชุดกระต่ายจันทรากันคุณผู้ชมซันมีอยู่ 4,700 เพชรนะครับ ประมาณ 1,000 บาทกับอีกนิดนึงนะครับ เพราะว่า 1,000เนี่ยมันจะได้ประมาณ 3,700 ใช่ไหม นะครับ 3,700 นะครับถ้าเกิดเราจำไม่ผิดนะครับ เรามีอยู่ 4,700 เกินมา 1,000 เพชร ไม่แน่ใจว่าจะได้หรือเปล่าครับ เก็บแค่3โทเค็นสำหรับชุดนะครับ ชุดนี้นะ เก็บแค่3โทเค็นเท่านั้นนะครับ แต่น่าจะเป็น3โทเค็นที่ออกยากพอสมควรนะครับ1ครั้ง 19 เพชรนะครับผม 10 ครั้ง 179 เพชร เพราะฉะนั้น 10 ครั้งน่าจะคุ้มสุดนะครับ แล้วก็เหมือนเอามารีไซเคิลตัวนี้ได้ด้วยนะ2โทเค็นเนี่ยเป็นปืนนะครับคุณผู้ชม ปืนมานี่แล้วก็อันนี้เป็นกล่องศพเหรอ อุ้ยน่ารักนะครับ มาคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาสุ่มกัน มา ไป เดี๋ยววันนี้มีสร้างห้อง test clan นะครับ แล้วได้มา1ชุดฮะ แต่เป็นชุดไอ้นี่นะ เฮ้ย skin ชาร์จบัตเตอร์มีหรือยังไม่แน่ใจครับ มา เฮ้ย มาว่ะ มาว่ะคุณผู้ชม1โทเค็นครับ เก็บแค่3นะ เก็บแค่3โทเค็นครับ มาแล้ว1มาแล้ว1ฮะ สวยสวยสวย ไป พี่มีอยู่ 4,700 เนาะ จะได้จำได้ จะได้จำได้ฮะ โอเค ไปครับ เฮ้ย กล่องนี้กล่องอะไรอ่ะ อ๋อนี่ skip เลยนะครับ ลุยต่อครับผม เอาละ เริ่มละ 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 เริ่มละครับ ไปครับ โห กล่องเดิมเลยฮะ กล่องเดิมเลยว่ะ ไป โอ้ my god มันหลอกให้เราดีใจป่ะวะ บางคนหมด 3-4 พันเลยนะพี่ชุดนี้เหรอ โอ้โห มันชุดเดิมเลยครับ เอาละคุณผู้ชม น่าจะแล้วแต่ดวงอยู่อ่ะ อันสุดท้ายหนักน้องยูบอก เนี่ยพี่เพิ่งอัน2เนี่ย เฮ้ยเพชรจะเพิ่งหมดนะ ชิปหายละ หมุนต่อนะครับคุณผู้ชม มา ลุยครับ มาไง โทเค็นสุดท้ายคุณผู้ชม ที่เราจะต้องเก็บนะครับ ขอยัดเคลียร์ของฟรีก่อนนะฮะ AW น่าจะมีแล้วนะ ขอยัดเคลียร์ของฟรีก่อน อ๊บยัง ขออนุญาตเคลียร์ของฟรีสักรอบฮะ ให้มันหมดจากอันนี้เราไปโอเค มาคุณผู้ชมครับอีกแค่1โทเค็นเท่านั้นครับตอนนี้เราได้น้องกระต่ายไปแล้วได้ปืนไปแล้วนะครับเหลือแค่ชุดเท่านั้นครับ มา เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้หมดไปประมาณเกือบ 2,000 นะครับเกือบ 2,000 เพชรได้นะ เริ่มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ไป เฮ้ย เรียบร้อยไง แล้วเขามาไง โทเค็นหูกระต่ายคุณผู้ชม อย่างนี้ถือว่าเกลือไหม แบบนี้ถือว่าเกลือไหมคุณผู้ชม นะครับใช้เพชรไปทั้งหมดทั้งสิ้น 2,145 เพชรครับ เอ้ยทำไมไม่เอาเข้าข้างใน โอ้ยมือบอล โอ้ยกดผิด โอเคส่งเข้าห้องแต่งตัวอ่ะเรียบร้อย แบบนี้ถือว่าเกลือไหม ไม่เกลือใช่ไหมไม่เกลือใช่ไหม รับมาครับอันแรกอันนี้น่าจะเป็นกล่องศพนะเดี๋ยวใช้เลยครับ ปืนนะครับอันนี้เป็น P90 นะ โอ้ โคตรเท่ความสามารถอะไรอ่ะ ถึงต้องไปดูครับแล้วก็ชุดที่เราอยากได้ขอบคุณ24ดวงจากน้องฟิล์มนะ ขอบคุณแพนด้าครับ thank you thank you เฮ้ยโคตรเท่เลยอ่ะ ใส่เลยแล้วกันคุณผู้ชมแต่ติดที่กางเกงนะ แต่คือเกม Free Fire เรามัน adapt ได้อยู่
If they think I'm a monster, I'll give them a monster.
แล้วไง โอ้โห นี่ครับโคตรเท่ เดี๋ยวพาไปดูก่อนครับว่าปืนมันเป็นปืนอะไรนะครับ ปืนเมื่อกี้มันเป็นปืนP90 ใช่ไหม NMG นะครับ P90 เป็นแม่นยำนะครับกับความเร็วในการเคลื่อนที่นะ สวยๆฮะแต่รู้สึกว่าคุณสมบัติไม่เท่าไหร่ นะครับถ้าเป็นอัตราการยิง damage อะไรเงี้ยอย่างปืนเนี่ยผมพี่ตันคิดว่าโกงอยู่นะ